แล้วก็ปิ๊งขึ้นมาว่าโอ้จริงๆแล้วเพลงนี้มันเป็นนี่เองนี่หว่ามันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้คิด จริงๆมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติแล้วพระพุทธเจ้าไปเจอก็คือนิพพานนั่นแหละนะครับ เพิ่งจะเข้าใจว่าเพลง ทะเลใจนั้นมันมีคุณค่าแบบนี้เอง คนถึงได้ชอบกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับคาราบาวแดง แต่จริงๆมันเกี่ยว นะครับ เพื่อจะให้ท่านมีความสุขเล็กๆน้อยๆที่ผมมาแล้ว แล้วก็ให้รู้จักตัวผมมากขึ้น ซึ่งยังไงก็ตามนะครับผมก็ยังรักที่จะเป็นศิลปินร้องเพลงต่อไปถึงแม้ว่าคาราบาวแดงจะประสบความสำเร็จขนาดไหน ในวันข้างหน้านะครับอยู่ใน ฝีมือของการบริหารของคุณเสถียรแล้วผมมั่นใจ คุณเสถียรทำได้แน่โตใหญ่ได้แน่แต่สำหรับตัวผมก็ จะเป็นหุ้นส่วนที่ จะคอยเคียงข้างกับคาราบาวแดงไปตลอดแล้วก็จะ เล่นดนตรีให้พวกท่านฟังตลอดเมื่อมีโอกาสนะครับถ้าท่าน ผมไปที่จังหวัดของท่าน หลายคนมาจากชัยภูมินะครับ มาจากบุรีรัมย์ก็มีนะครับถ้าผมมีโอกาสไปที่นั่นก็อยากจะ แวะเวียนไปเยี่ยมท่านแล้วก็ไปร้องเพลงไปเล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเพื่อนบาวแดงเราเป็นพี่น้องกันนะครับเราก็ มีอะไรก็เรียกใช้ผมนะครับถ้าผมไปที่นั่นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากสำหรับ การตั้งใจฟังไม่รู้ว่าจะตั้งใจหรือเปล่านะแต่ผมเหมาว่า เอาว่าเป็นว่าพอดีผมรู้สึกว่า เสียงผมมันไม่มี เมื่อเช้านี้ปากมันเป็นเลือดเอ๊ะสงสัยจะต้องไปวิ่ง มีวิธีรักษาคือเดี๋ยวต้องไปวิ่งซะก่อนวิ่งสัก 4-5 กิโลจะหายนะครับเดี๋ยวเรามีอะไรต่อฮะ โอเคครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
รบกวนแค่นี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่แอดด้านล่างเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้เราก็จะมาจับรางวัลมอบโชคให้นะคะ